ลั่นกูเตือนเชื่อบ้าง เป็นกูกูเบรกมดดำลั่นเบสตอบเลิกตรงๆตั้งแต่เมื่อไหร่มดดำชงแฟนใหม่ลั่นกูเตือนเชื่อบ้างเปิดดวงความรักอึ้ง ครั้งแรกเบส รักษ์วนีย์หลังโพสต์ประกาศโสดยุติรักนี้แบบดราม่า นั่นจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เพราะพ่อบ้าสมรักคำสิงออกมาจะตรงๆกฤษกรฝ่ายชายแบบที่เรียกว่าใส่ยับอึ้งกันไปเลย ล่าสุดวันที่ 23 เมษายน 2566 ที่ Talk SINEMADAMEFIN ได้มีการโพสต์คลิปมดดำคชาภาขณะไปถ่ายรายการคุยแหลกแดกดึกโดยได้มีการพูดคุยกับเบสพร้อมระบุข้อความว่าเมื่อตัวแม่หาแฟนให้ตัวลูกจะเป็นไงไปดูกันนอหนูนอหนูนอหนู โดยในคลิปมดดำถามเบสว่ากูหาแฟนให้มึงใหม่คนหนึ่งเอาไหม พร้อมทั้งแกล้งทำเป็นดีนทีมงานคนหนึ่งจะให้เบส ด้านเบสก็ตอบว่าอย่าเพิ่งให้หนูพักก่อนมดดำก็ถึงกับชี้หน้าบอกน้องว่ามึงพักจริงๆนะอย่าให้กูรู้ว่ามีแฟนใหม่ นะมึงโสดไปนะกูเตือนอาเชื่อบ้าง ทำเอาชาวเน็ตถึงกับเข้ามาคอมเมนต์สนั่นนออาทิมดดำเข้าห่วงเขาถึงเตือนคงจะไม่ธรรมดาจริงๆจริงๆน้องเบสหลงไว้ใจเชื่อใจไม่น่าเลยตรงๆนานอนอจะเห็นคุณมดดำอยู่ฝั่งผู้หญิงผู้ชายคนนั้นคงจะสุดจริงมดดำเขาบอกเบสว่าเวลากูเตือนอาเชื่อบ้างแสดงว่านั้นสุดจริง เป็นต้น ขณะที่มีตัวอย่างรายการมดดำถามเบสว่าเลิกกับตงตงมานานหรือยังซึ่งเบสได้ตอบว่า ไม่สงกรานต์นี่แหละมดดำถามอีกว่าอยู่ดีๆทำไมเลิกไม่มีสาเหตุเหรอแล้วหลังจากที่พ่อบอกได้มีโอกาสเคลียร์กับเขาไหม โดยในตัวอย่างรายการตอนหนึ่งเบสได้บอกด้วยว่า เราได้เรียนรู้แล้วครั้งต่อไปเราก็เลือกดีๆพร้อมทั้งมีการเปิดไพ่กับอาจารย์อุ๋ยหมดดูดังดูเรื่องความรักมดดำถึงกับลั่นว่าเป็นกูกูเบรกมันไม่ดีเป็นใบที่เหี้ยที่สุดแถมยังทักจากไพ่อีกว่าทำไมผู้ชายเยอะจังวะชีวิต มึงนี่แพ้ผู้ชายตัวขาว รอติดตามรายการแบบเต็มๆเสาร์นี้